โอ๊ตครับเหมันพึ่งไวยผลครับ ก็ เป็นคนไทยเนาะอยากไปออสเตรเลียทำงาน
ครับ
ก่อนหน้านี้ก็โอเค ในระดับหนึ่งเรียนก็ไม่ค่อยสูงมาก
ครับ
ครับผม
ครับผม
เป็นวีซ่าติดตามนักเรียนอีกทีครับ
เป็นวีซ่าติดตามใช่ไหมครับก็คืออันนี้คือติดตามแฟนไป
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับติดตามแฟนไปอยู่ที่นู่นนะครับ
โอเคเราจะเริ่มเริ่มเดินทางไปเมื่อไหร่ครับ
อ๋อวันพฤหัสเนี่ยครับ
อืม
ครับผมตอน ก็จริงๆแฟนผมเขาเป็นคนหา
ครับ
แล้วผมก็แค่ว่าเออออตาม ที่เหลือเขาเป็นคนจัดการแต่เขาคงสอบถามมาหลายๆที่แล้วก็คงมาเลือกที่ ซี พี อย่างเงี้ยครับ ผมไม่แน่ใจแต่คงน่าจะแบบปากต่อปากนะครับว่าบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีเป็นซีเป็นเอเจนต์ใหญ่เป็นอะไรเงี้ยน่าจะแบบ
ครับ
มีความรู้มากกว่าอะไรเงี้ยดีกว่าไปเสี่ยงกับเอเจนต์เล็กๆไปทำแล้วไม่ผ่านอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยแนะนำให้มาที่ ซี พี อีกที
ครับได้ยินข่าวว่าก่อนหน้าก่อนหน้าที่จะมาหาทาง ซี พี เนี่ยได้มีติดต่อทางเอเจนต์เอ่อก่อนหน้านี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับก็ที่ที่เดิมของเอ่อที่ที่แฟนผมเคยติดต่อไป
ครับ
แล้วคราวนี้เขา ไม่ไม่แนะนำให้ทำติดตามเขาแนะนำให้ทำเป็นแบบนักเรียนนะครับคราวนี้แฟนผมเห็นว่าจะไม่จริงไม่จำเป็นผมไม่จำเป็นต้องไปเรียน
ครับ
อ่าเขาเลยหาเป็น ข้อหาข้อมูลอันอื่นก่อนแล้วก็ดูเอเจนต์หลายๆที่แล้วเขาก็มาเลือกที่ ซี พี นะครับ พูดไม่ออกครับ <laughs> หลังหลังจากที่รอมานานครับพอรู้ว่าผ่านปุ๊บมันก็เลยอึ้งไปสักพักหนึ่ง <laughs> แล้วมันก็อ๋อดีใจนะได้ไปแล้วอะไรเงี้ย
ครับผม
ครับผม
ครับ
จริงๆก็ไม่ใหญ่นะมันก็ทำเหมือนเดิมปกติทั่วๆไปผมว่าโอเคแล้วแหละทำระบบอะไรอย่างเงี้ยแต่เพียงแต่ว่าว่า เออบางกรณีผมเข้าใจว่าเอกสารบางอย่างบางตัวบางอะไรเงี้ยบางทีมันซับซ้อนมันก็เลยอาจจะช้าลูกค้าบางคนอาจจะไม่เข้าใจ
ครับ
ผมบางทีว่าเออผมก็แบบบอกลูกค้านิดนึงว่าเออช้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอย่างที่บอกในเคสของผมอะไรเงี้ยเพราะผมกลัวว่าเคสคนอื่นบางทีเขาอาจจะแบบไม่ได้เป็นแบบผม
ครับผม ครับ
เฮ้ยมันทำไมมันนานจังคนอื่นเขาผ่านแล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับก็ที่เหลือโอเคหมดแล้วครับทุกอย่างผมว่าโอเคครับ ให้คะแนนแต่ก็ให้สูงนะน่าน่าจะเป็นไม่ แปดกว่าๆเกือบเก้าอาจจะให้เก้าแล้วกันครับ
โอเค
อีกหนึ่งเก็บไว้ผมเก็บเอาไว้เอง
<laughs> โอเค
เพราะว่าโอเคครับ friendly ครับไม่ได้แบบว่าดูแบบ ยังไงอะผมว่าผมเคยคุยเคยเคยสอบถามที่อื่นเขาแบบดูค่อนข้างจะแบบว่า ยังไงอะมันมีระยะห่างของเป็นพนักงานกับเป็นลูกค้าเดินเข้ามาอะไรเงี้ยครับ
อืม
อ่าไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ครับ
ครับขอบคุณครับครับ
ครับขอบคุณครับ